วันนี้เราพานิสิตของคณะสังคมศาสตร์ ในสาขาวิชาการพัฒนาสังคมและก็สังคมสงเคราะห์มาร่วมกิจกรรมสัมมนาทางวิชาการด้านประชากรและสังคมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งเป็นการสัมมนาในระดับชาติครั้งที่ 19 ซึ่งในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการนำนักศึกษาหรือนิสิตของเรา มาออกสถานที่จริงเพื่อที่จะเป็นการศึกษาเป็นประสบการณ์ตรงเรียนรู้จากสถานที่จริงและก็เรียนรู้จากหน่วยจัดการศึกษาที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านประชากรและทางด้านสังคมศาสตร์นะครับซึ่งก็นำโดยท่านอาจารย์สร้อยบุญสายทองในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าที่มหาวิทยาลัยมหิดลนี้ด้วยแล้วก็ในฐานะที่เป็นบุคลากรแห่งสถาบันวิจัย ประชากรแห่งนี้รวมทั้งท่านอาจารย์ดาวเหนือนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอาจารย์ที่สอนในสาขาวิชาพัฒนาสังคมและก็สังคมสงเคราะห์ดังนั้นในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการศึกษานอกสถานที่การศึกษาจากสถานที่จริงและการศึกษาจากผู้มีความรู้ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ในด้านประชากรและด้านสังคมศาสตร์จะทำให้นิสิตเกิดความรู้เชิงประจักษ์นำไป พัฒนาการให้ตัวเองเป็นการบูรณาการกับสิ่งที่ตัวเองศึกษาและสามารถนำไปรับใช้สังคมได้อย่างมีเป้าหมายซึ่งก็จะได้ให้นิสิตเนี่ยได้แบ่งปันประสบการณ์ของการศึกษาเชิงพื้นที่ว่าตัวเองมาแล้วได้อะไรเป็นความรู้ใหม่เป็นประสบการณ์และก็เป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ในชั้นเรียนเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้สำหรับตัวเองและก็เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ที่จะนำไปพัฒนาชุมชนและก็สังคมต่อไป
ตรงนี้เราก็ใช้ได้ นี่ค่ะ กดจุดทุกส่วนค่ะ เนี่ย ไม่ต้องกลัวถ้าสมมุติว่าเราไม่มีคนนวดให้เรา เราบนที่นอน นอนทับได้เลยค่ะ นอนทับเนี่ยแล้วเรากลิ้งไปกลิ้งมาทำที่เท้าก็ได้
โครงการเด็กไทยไม่กินหวานค่ะ เริ่มต้นเรารณรงค์เกี่ยวกับน้ำตาลในอาหารและเครื่องดื่มสำหรับวัยเด็ก เด็กก็คือตั้งแต่แรกเกิดเลยตั้งแต่0ถึง 12 ปี ถ้าเป็นรุ่นเด็กทารกเด็กเล็กๆอะค่ะ เราก็จะรณรงค์ในเรื่องน้ำตาลในอาหารเสริมสำหรับเด็ก พอโตขึ้นมาเข้าสู่วัยเรียน เราก็จะรณรงค์ไปในโรงเรียน
ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะซื้อเครื่องดื่มอะค่ะก็อยากจะให้เราอะค่ะติดปากในการสั่งร้านค้าว่าขอหวานน้อย ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าร้านค้าประจำที่เราซื้ออะค่ะเขาจะมีความหวานระดับไหน เราอาจจะสั่งว่าขอหวานน้อยกว่าปกติที่ชงให้เราอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะทำให้เราอะค่ะค่อยๆชินกับความหวานที่น้อยลง แล้วทีเนี้ยมันจะทำให้เราอะมีพฤติกรรมในการบริโภคน้ำตาลที่น้อยลงในเครื่องดื่ม เพราะว่าไม่ หนึ่งวันเราไม่ได้ดื่มแค่น้ำอะค่ะ เราต้องทานข้าว ฉะนั้นในมื้ออาหารในแต่ละมื้อก็มีน้ำตาลเหมือนกัน น้ำตาลไม่ใช่แค่จากการปรุงอาหารอย่างเดียว น้ำตาลจากผลไม้ที่เราทานของว่างต่างๆ ก็มีน้ำตาลเหมือนกัน ถ้าเราเลือกบริโภคได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือผลไม้หรือของว่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราลดน้ำตาลในแต่ละมื้อไปได้ด้วย ใช่ค่ะ ทีเนี้ยค่ะเรามีสื่อตรงเนี้ยจะเป็นสื่อความรู้ต่างๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องผลไม้ปริมาณน้ำตาลในผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะสแกนเข้าไปดูหนังสือได้นะคะว่า แต่ละมื้อค่ะ เราสามารถที่จะทานผลไม้ต่อวันในระดับความหวานอะไรเท่าไหร่ ซึ่งมันจะบอกเลยว่าผลไม้ไทยอะค่ะ แต่ละชนิดนะคะมีน้ำตาลเท่าไหร่ ใช่ แล้วก็ในเรื่องของ คู่มือการบริโภคหรือว่าการจัดอบรมจัดประชุมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีคู่มือในการจัดเบรกอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับผู้เข้าร่วมประชุม ผู้เข้าอบรม หรือว่า สามารถที่จะเอาไปใช้ในการจัด มื้ออาหารให้กับผู้ที่เข้าเรียนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยค่ะ สามารถที่จะดาวน์โหลดเพื่อศึกษาได้นะ ค่ะ
ครับจากที่พวกเรานะครับ ได้มาร่วมกิจกรรม ที่สถาบันประชากรและสังคมนะครับ เราก็ได้รับความรู้จากวิทยากรนะครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมตามบูธกิจกรรมต่างๆ ของทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่ได้จัดไว้ให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้ร่วมทำกิจกรรมกับทางมหาลัยนะครับ บูธต่างๆ ก็ได้มีของขวัญของรางวัลนะครับ ที่ให้กับผู้ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็เราก็มีความประทับใจ กับครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ให้ความรู้ และเราก็จะนำกลับไป ต่อยอดแล้วก็พัฒนา
ครับการที่ผมได้มาสัมมนาที่มหาลัยมหิดลวันนี้ ผมก็ได้ความรู้หลายอย่างจากท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ ทุกท่านที่ให้ความรู้ เรื่องประชากรแล้วก็เรื่องสังคม และวิถีชีวิต ของ ชุมชนครับ
ครับก็ยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้มาประชุมในครั้งนี้ครับก็จะนำความรู้ไป พัฒนาสังคมต่อไปครับ
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่พามา มหาลัยมาศึกษาดูงานค่ะ หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งกิจกรรมทั้ง การให้การสัมมนา ให้ความรู้ดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ในการเรียนการสอนของสาขาวิชาการพัฒนาสังคมนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้นิสิตของเราสามารถที่จะคิดการประเด็นหรือโครงการที่จะพัฒนาสังคมได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเข้าใจฐานข้อมูล หรือว่าทรัพยากรนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของประชากรที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ ซึ่งถ้านิสิตมีความเข้าใจประชากรในพื้นที่ของตัวเอง สามารถวิเคราะห์ได้ว่าในพื้นที่มีคนเท่าไหร่วัยอะไร จะสามารถทำให้วางแผนการพัฒนาได้ตรงจุดและสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ กิจกรรมในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนในรายวิชาประชากรศาสตร์และนิเวศวิทยามนุษย์ค่ะ ทางหลักสูตรนะคะ ทางรายวิชาก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะคะ ท่านคณบดี ท่านรองคณบดี คณะสังคมศาสตร์นะคะ ที่ได้ให้โอกาสเนาะนำพานิสิตมาร่วมศึกษานะคะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พิเชฐค่ะ ที่ได้กรุณาได้เก็บเกี่ยวข้อมูลมาฝากทุกท่านค่ะ ขอบคุณสถาบันวิจัยประชากรที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และให้การเอื้อเฟื้อกับนิสิต จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ